เฟซบุ๊กหนึ่งนะคะได้โพสต์ภาพบีบหัวใจค่ะเพราะว่าจำเป็นที่ต้องส่งลูกเนี่ยไปกักตัวกับทางการเนี่ยสิบสี่วันคนเป็นแม่มายืนส่งแบบนี้ค่ะแล้วก็มีข้อความบอกว่าวันก่อนเราเห็นที่มาเลเซียวันนี้เราเห็นที่บ้านเราลูกต้องพรากจากครอบครัวลูกที่ต้องกักตัวคนเดียวลูกที่ต้องเดินจากอ้อมกอดสิบสี่วันบีบหัวใจบีบน้ำตาจนใจสั่นนะคะแล้วก็บอกด้วยว่าณเวลานี้สามจังหวัดไม่มีที่ไหนปลอดภัยทุกที่คือพื้นที่เสี่ยงเพราะฉะนั้นต้องช่วยกันดูแลตัวเองดูแลชุมชนไปพร้อมๆกันอย่าเห็นแก่ตัวไม่ปกปิดข้อมูลอย่าดื้ออีกเลยกับเจ้าหน้าที่นะคะนี่แหละค่ะก็ได้เห็นภาพนี้
ครับ อืม
ในขณะเดียวกันที่จังหวัดยะลานะคะผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาได้ออกคำสั่งศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า จังหวัดยะลาเป็นการเพิ่มมาตรการป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดโดยกำหนดให้เจ้าอาวาสพระภิกษุสามเณรงดพิธีกรรมหรือว่ากิจกรรมทางพุทธศาสนาทุกประเภทงดเดินทางหรือว่าเลื่อนการเดินทางไปยังประเทศอื่นหรือว่าออกนอกพื้นที่ ดังนั้นจึงให้ทางพุทธศาสนิกชนในพื้นที่เนี่ย นำอาหารไปถวายพระสงฆ์ที่จำวัดในพื้นที่แทน
ครับ
คือให้พระสงฆ์เนี่ยงดปฏิบัติศาสนกิจด้วยการออกไปบิณฑบาต
อ่า ก็คือเอา
อาหารไป
ภัตตาหารต่างๆเนี่ยไปถวายพระที่วัด
ค่ะ
อืม
ก็เป็นไปตามคำสั่งของประกาศนะคะให้งดบิณฑบาตขณะเดียวกันค่ะที่บริเวณถนนสิโรรสหน้าตลาดสดของยะลาก็มีพระภิกษุสามเณรจากวัดพุทธภูมิพระอารามหลวงและก็ชาวบ้านก็ร่วมกันนำอาหารน้ำดื่มกว่าร้อยชุดมาแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะคะก็เป็นการสนองพระราชดำริของสมเด็จพระสังฆราชที่วัดต้องเป็นแหล่งที่ให้การช่วยเหลือผู้ที่รับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาด
ครับ ครับ
ค่ะ
มีที่สถานีรถไฟยะลาเนี่ยนะครับ เขาเอาของไปบริจาคแล้วปรากฏว่า
อืม
ลักษณะก็คือมีคนเป็นห่วง เพราะไม่ได้มีการคัดกรองคนไม่มีการเว้นระยะห่างเนี่ยคนไปยืนแออัดกันเต็มเลยนะครับ
อืม โห
แออัดอยู่ที่สถานีรถไฟ อันนี้ภาพเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา
ค่ะ
ล่าสุดการรถไฟแห่งประเทศไทยชี้แจงบอกว่าจากการสอบถามพนักงานที่สถานีรถไฟยะลาทราบว่ามีเจตนาต้องการช่วยเหลือสังคมนี่นะครับ เอ่อแต่ว่าก็แน่นอนแหละครับ ภาพมันก็เกิดความไม่สบายใจนะครับ
อืม ครับ
ทีนี้เนี่ยทาง นายชัยสิทธิ์พานิชพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาได้ออกประกาศให้ผู้ที่ไปร่วมรับสิ่งของดังกล่าวนั้น ไปรายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่เพื่อเข้ารับการตรวจคัดกรองและเฝ้าระวังตามมาตรการที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดโดยด่วน โหคนไปกันเยอะมาก
ใช่ค่ะ
ไปแออัดกันนี่นะ
อืมคือคนอาจจะเดือดร้อนจริงๆอะคุณผู้ชมดูสิคะก็ได้เห็นถึง
ครับ
ครับ
สิ่งที่ได้รับผลกระทบนะคะแต่ว่าหลายๆสถานที่เราก็ได้เห็นคนไทยใจดี
ครับ
มีจิตอาสานะคะทำข้าวกล่องไปเอ่อไปให้ไปแจกฟรีมีน้ำดื่มมีหน้ากากอนามัยกันในหลายพื้นที่
อ่า ทุกจังหวัดแล้วครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็ตรวจสอบดูมีหลายจุดนะครับ มีที่จังหวัด